มือคีย์บอร์ดตัวเล็กสุดเลย เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากเลยค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ใส่หมดหรือยัง
หมดเลย
ใส่หมดแล้วค่ะ สนุกมากค่ะ โอเคนะคะ 12 นาทีรวดเร็วมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ร่วมกันนะคะ จากพี่กดค่ะเชิญค่ะ
โอเค สวัสดี วันนี้มีหลายรุ่นนะ มีโตโต น้อยน้องๆนะครับ แต่ก็ยังเด็กกันมาก ๆ เลย เมื่อกี้บนเวทีเล่นดนตรีกันมีความสุขดีใช่ไหม สนุกไหม สนุกดีนะ รักษา ความรู้สึกอย่างนี้เอาไว้นะครับ เก็บมันเอาไว้เยอะๆนะครับว่าดนตรีเนี่ยเราเล่นกัน แต่ทีนี้มาประกวด เราก็ต้องมีการแนะนำให้นิดนึงนะครับ ขั้นแรกเลยก็คือเรื่องจังหวะ อาจจะต้องฝึกเรื่องจังหวะให้พร้อมเพรียงกันก่อนนะครับ อาจจะแบบมันตอนนี้ต่างคนต่างเล่นแล้วก็มันจะมีเร็วบ้างช้าบ้าง น้องมือคีย์บอร์ดอาจจะช้าไปบ้างนิดหน่อยบางจังหวะนะครับ แต่เรายิ้มแย้มมีความสุขพี่ก็มีความสุขด้วยแล้วนะครับ กีตาร์3ตัว เล่นค่อนข้างเหมือนกันไปหน่อยเลยอาจจะต้องหาการดีไซน์ว่าคนนี้เล่นแบบนี้ คนนี้แบบนี้ อย่างน้องคนนี้มีมาโซโล่ตอนก็ถือว่า sound โซโล่ถือว่าโอเคนะ แต่ตอนสุดท้ายตอนหลังจากกลับจากโซโล่แล้วเนี่ยก็จะเล่นคล้ายๆกันทั้ง 3 ตัว ก็อาจจะต้องหาข้อแตกต่างหน่อยนะครับ ส่วนอื่นๆไม่ติดอะไรเลย มือกลองก็รักษาสมาธิดีนะ ถึงแม้ฉาบเราจะหล่น บ่อยๆ แต่เราก็ไม่เป็นไร มันเป็นข้อผิดพลาดได้ แต่เราก็ไม่ได้หยุดตีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไปต่อ มีขนาดเอาฉาบไปหลบข้างซ่อนด้วย แทนที่จะบอกให้พี่ก็ <laughs> เอาไปซ่อนเฉยเลยนะครับกะไม่ต้องตีเลยใช่ป่ะแบบเก็บไปเลย จริงๆก็ปล่อยไปได้ตกไปเลยเดี๋ยวพี่ทีมงานเขาขึ้นมาจัดการได้ แต่เราก็ถือว่าโอเคนะ ยังอายุเท่านี้แต่เราก็ควบคุม เพราะเราเป็นถ้าเราหยุดเล่นไปเนี่ยแย่เลย แต่เราก็ยังไปต่อนะครับ ก็เลย รักษาไว้นะครับ แล้วก็หาเพลงอย่างเพลงนี้ก็โอเค ใครเลือกเนี่ยเพลงนี้เนี่ย เกิดกันเลย เราเลือกเพลงนี้เลย ชอบเพลงนี้แหละครับ
ครับ
อ๋อครับดีครับ
ครับ
<laughs> ดีดีดี ไม่แบบว่าคิดไม่ถึงว่าน้องจะเลือกเพลงแบบว่าคิดไปเองอะไรเงี้ยเนาะค่อนข้างนาน แต่ก็โอเคไม่เป็นไรก็ถือว่าเพลงนี้แหละก็ฝึกเพลงนี้ก็ได้นะครับ และหาดีไซน์แต่ละเครื่องดนตรีให้โดดเด่นนะครับ ชุดสวยด้วยพี่บอยบอกว่า ชุดคนไหนสวย อ๋อมือกีตาร์สวยโอเคครับ ชุดสวย <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับ สู้ๆนะครับพวกเราครับผม
ขอบคุณพี่กดนะคะ และก็น้องๆ Don't Umbrella ค่ะ พักได้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ลงไปที่ชั้นหนึ่งได้เลยนะคะ โอ้โห ชุดสวยจริงนะคะ ตั้งแต่เช้าเห็นวงนี้นี่จับตามองเลยทีเดียว เอาล่ะนะคะ เพลงที่เมื่อสักครู่นี้น้องเล่นไปวงเพลงคิดไปเองนะคะ พี่ๆบอกว่าเป็น Gen Z นะคะ เพราะว่า Gen Z มาเล่น <laughs> เข้าธีมเข้าธีมรวม